สวัสดีทุกคน สวัสดีกับช่องตั๋งตุ๊ดตุ๊ด channel ฮะ ก็ตั๋งตุ๊ดตุ๊ด วันนี้แอดก็จะพามาชมวิว นี่เลยนาข้าว ของแอดเอง สวยไหม สวยเนาะ แต่วัชพืชก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ แต่นาหว่านนี่มันเราลงไปกำจัดมันไม่ได้ไง เพราะมันลงไปก็จะได้เหยียบต้นข้าว แต่เราพยายามประคองน้ำให้มันมี ถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่ หญ้าเยอะกว่าต้นข้าว บรรยากาศวอยวอย ต้นข้าวกำลังงามเนาะ แต่เราจะตัดภาพมาดูนี่เลย ย้ายแพนกล้องมาเลยฮะ ตรงนี้มันก็เป็นป่า กอหน่อไม้ กอหน่อไม้ มันกำลังขึ้นเนี่ย เห็นไหม เนี่ยกำลังขึ้นเลยอ่ะ สามหน่อ สามหน่อ ขึ้นมาอีกก็สี่ ห้า เยอะอยู่ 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 ห้า ย้ายมาฝั่งนี้เหรอ หก เจ็ด โอ้ย เยอะ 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 มันกำลังขึ้นน่ะ แต่ตัวที่ขึ้นกลางกอก็มีแล้วนะ มันสูงแล้วเนี่ย เอาไม่ได้ กินไม่ได้ นู่นข้างในนู่น นู่น แต่ถ้ามันออกตรงรอบๆนี่ไม่ไหว ไม่เหลือ วัวมันกิน นี่ฝั่งนี้อีก กำลังสวยเลยเนี่ย แต่จะหาอะไรมาครอบไว้ก่อน ถ้างั้นวัวมาเห็นกินหมดเนี่ย หน่อไม้ หน่อไม้ ต้มจิ้มน้ำพริก ปลูกเองนะเนี่ย 4 ปีแล้วปลูกเอง ข้างกระแทนาเลย แต่ขอแนะนำนะครับ ปลูกกอไผ่ ปลูกกอไผ่ติดกับบ้าน งูเขียวเยอะเยอะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ ถ้าจะปลูกให้ปลูกห่างๆจากบ้านเด้อ วันก่อนนะตัวเบ้อเร่อเลย ลอยมาถลุงเหลงลงเหลงตรงนี่แหละ แถวนี้แหละ หน้าบ้าน ก็สวนยาง สวนยางนะฮะ เมื่อคืนนี้ก็กรีดอยู่ เนี่ยเช้านี้ก็จะหยอดน้ำกรด เดี๋ยวจะหยอดน้ำกรดแล้ว มันยังหยาดอยู่ ยังหยดอยู่ สายแล้วแหละ แต่ก็กำลังหยด โอ้ย น้ำยางก็ไม่จะออก มันช่วงหน้าฝนด้วยแหละ น้ำยางมันก็เป็นน้ำเลี้ยงมากกว่าน่ะ น้ำใสๆน่ะ ไม่มียาง เวลาเราไอ้นี่ มันก็ไม่ค่อยได้อ่ะ เห็นไหม นิดเดียวเอง สามมีดแล้วนะ เนี่ย ดู มันมีแต่น้ำฝน ไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ย โอเคฮะ รีวิวให้ดู ค่าน้ำค่าไฟก็ยังดี ช่วงนี้มันหน้าฝนทำใจหน่อย ต้องเร่ง กรีดเสร็จแล้วก็นั่งเฝ้าไง มืดฟ้ามัวฝนมาก็รีบหยอดน้ำกรด ไม่งั้นก็รีบเทใส่ถัง ไม่งั้นไม่ได้อ่ะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะฮะ กดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกระดิ่ง กระทืบไปรัวๆ Thank you very much บ๊ายบาย ที่รัวนะลิ้นแอดเองรัว ไปละ บาย